สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้าๆกันหน่อยครับ จะไปสิงห์บลูเชลซีทีมเดียวเท่านั้นสำหรับอาเรฮันโด การ์นาโช มีรายงานจากโรมาโน่ว่าการ์นาโชแจ้งแมนยูครับขอโดดดองให้อยู่ที่แมนยูนะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้รายงานบอกว่าอเลฮันโดร การ์นาโชปีกตัวจี๊ดแจ้งกับแมนยูต้นสังกัดจะไม่ลงสนามตลอดฤดูกาลหากดีลย้ายไปเชลซีไม่เกิดขึ้น แข้งอาร์เจนตินวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างการ์นาโชนะครับเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ไม่ได้ปรีซีซั่นกับทีมของอโมริม แถมเพิ่งถูกจับภาพไม่เหมาะสมขณะถือบุหรี่ไฟฟ้าในมือซึ่งคาดว่าผิดกฎสโมสร ทางฝั่งของสิงห์บลูเชลซีนะครับคู่แข่งร่วมลีกตกลงส่วนตัวกับการ์นาโชได้แล้วประเมินมูลค่า สามสิบ ล้านปอนด์ขณะที่แมนยูต้องการ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แม้มีความแตกต่างระหว่างเรื่องของราคานะที่ทั้งสองทั้งสองทีมมองต่างกันแต่ดูเหมือนว่าเชลซีเตรียมได้ตัวเด็กปั้นแมนยูตามต้องการหรือเปล่านะครับ โรมาโน่ครับอัปเดตผ่านรายการของ ดี เอ เอส เอ็น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะโรมาโน่บอกว่า การ์นาโชจะย้ายไปเล่นให้กับเชลซี เหตุผลก็คือการ์นาโชแสดงจุดยืนชัดเจนกับแมนยูไนเต็ด ข้อความจากฝั่งผู้เล่นคือเชลซีเท่านั้นแมนยูต้องการปล่อยให้ไปเชลซีไม่งั้นเขาจะอยู่ต่อและไม่ได้ฟุตบอลตลอด หก หรือ สิบสอง เดือนข้างหน้านั่นคือข้อความจากการ์นาโชนะครับ ก็รอดูนะจบยังไงครับสถานการณ์ของการ์นาโชแต่ขอไปเชลซีทีมเดียว ต่อกันที่ข่าวสารของซาวิซิมอนกันหน่อยครับอย่าเผลอละกันนะครับมีรายงานบอกว่าทาง แมนซิตี้เอาด้วยนะครับโดดร่วมวงแย่งตัวซาวิซิมอนออกมาติดปีกนักข่าวชาวเบลเยียมอย่างซาชาตาโบเรรี่นะครับปูดข่าวว่าแมนซิตี้เนี่ยได้เข้าร่วมวงแย่งลายเซ็นของซาวิซิมอนปีกของเบลไลซิกด้วยเหมือนกัน ซิมอนเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของเชลซีตลอดช่วงที่ผ่านมาครับและดูเหมือนว่าการเจรจามีความคืบหน้าไปด้วยดี อย่างไรก็ตามนะครับแมนซิตี้เนี่ยได้ยกระดับความสนใจแข้งชาวดัตช์ภายหลังจากซาวิโยมีโอกาสย้ายสังกัดมากขึ้นเรื่อยๆซาวิโยกำลังได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันในวันนี้แล้วก็เวลาเนี้ยก็เป็นข่าวนะครับโดยมีข่าวว่าเขาก็เปิดกว้างพร้อมย้ายไปค้าแข้งในกรุงลอนดอนด้วยสำหรับซาวินโย เชื่อว่าจะด้านของแมนซิตี้เนี่ยเหมือนได้เปิดการเจรจากับอาลีบารัตนะครับซูเปอร์เอเย่นเพื่อปาดหน้าคว้าตัวซิมอนมาจากเงื้อมือของสิงห์บลูเชลซี อย่างไรก็ดีนะครับสิงห์บลูเชลซียังคงเจรจากับไลป์ซิกอย่างต่อเนื่องนะและการพูดคุยมีเป้าหมายร่วมกันก็คือการทำให้การเกิดซื้อการซื้อขายในท้ายที่สุด นักเตะก็มีใจนะที่อยากจะมาที่สิงห์บลูเชลซีด้วยนะครับ สำหรับซาวิซิมอนโอ้น่าสนใจมากๆนะถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้แย่งกันช่วงท้ายตลาดเนี่ยมันหยดติ่งแน่นอนนะครับสำหรับ การขายการซื้อนักเตะนะครับแย่งกันแบบสุดมันเนาะ นกนางนวลไบรตันขอหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะครับแมนยูเตรียมยื่นครั้งแรกจะเอาไปสู่ขอคาร์ลอสบาเลบ้านะครับ นักข่าวอย่างนิโกโลชิรานะครับนักข่าวชาวเบลเยียมครับรายงานบอกว่าแมนยูครับเตรียมยื่นข้อเสนอทางการฉบับแรกขอซื้อคาร์ลอสบาเลบ้ากองกลางของไบรตัน การเดินเครื่องดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานว่าดาวเตะทีมชาติแคเมรูนอย่างบาเลบ้าเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขเบื้องต้นเป็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันสามสิบ พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีไปเรียบร้อยกับแมนยู แมนยูเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในการพูดคุยแบบสโมสรต่อสโมสรเนื่องจากนกนางนวลไบรตันอยากได้ค่าตัวของบาเลบ้าเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะถือว่าสูงจริงๆ คาร์ลอสบาเลบ้าย้ายจากลีลมาด้วยราคาเพียงแค่ยี่สิบสามล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนาะและลงสนามในพรีเมียร์ลีกสามสิบสี่เกมเมื่อซีซั่นก่อนพร้อมยิงไปสามประตู รูเบน อาโมริมครับมองว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญในแดนกลางแต่ไบรตันเนี่ยอยากรั้งตัวนักเตะต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เป็นอย่างน้อยนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับถือว่าน่าสนใจนะสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าหลายทีมกำลังมารุมมาตุ้มนะสำหรับคาร์ลอสบาเลบ้าครับไม่ใช่แค่แมนยูอย่างเดียว เดี๋ยวทีมอื่นเนี่ยก็เข้ามาร่วมปั่นราคาด้วยไม่ต้องกลัวนะครับแน่ๆนะเดี๋ยวมีให้เห็นแน่ๆนะฮะ บาเลบ้ากำลังเนื้อหอมตอนนี้ครับหลายทีมกำลังมารุมมาตุ้มเลยนะแล้วราคาเนี่ยผมค่อนข้างว่าอืมน่าจะสูงนะ ไม่ใช่ราคาจะถูกๆนะครับเพราะว่าทางไบรตันเองก็ไม่อยากจะคิดจะปล่อยอ่ะอืมมันก็ต้องมีการ เพิ่มเข้าไปอีกเรื่อยๆถ้าทีมให้ความสนใจเยอะแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสำหรับไบรตันนะ ไปดูกันที่ด้านนั้นของแฮร์รี่แม็กไวร์กันหน่อยนะครับมีข่าวของแม็กไวร์ใครที่คิดถึงแม็กไวร์เอามาฝากแล้วนะครับ ฉะนั้นของแฮร์รี่แม็กไวร์ครับหวังว่าแมนยูเริ่มต้นซีซั่นใหม่เนี่ยคงจะสวยๆเลยล่ะ แฮร์รี่แม็กไวร์กองหลังแมนยูครับเชื่อว่าทีมกำลังมีการเริ่มต้นใหม่และหวังว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามในฤดูกาลนี้ ปีศาจแดงแมนยูทำผลงานตกต่ำจบอันดับสิบห้าบนตารางคะแนนในซีซั่นก่อนถือว่าต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็แถมยังไม่ได้ไปเตะฟุตบอลยุโรปอีกต่างหาก อย่างไรก็ดีครับ เติมนักเตะชั้นนำมาอย่างมาเทอุส กุนญ่าไบรอัน เอ็มบรูโมแล้วก็เบนจามินเซสโกละแถมยังเพิ่งจ่ายห้าสิบล้านปอนด์อัปเกรดสนามซ้อมแคริงตันอีกต่างหาก พวกเขาเนี่ยต้องเจอกับอาร์เซนอลอริสำคัญในเกมบิ๊กแมตช์นัดเปิดสนามวันอาทิตย์นี้ซึ่งแม็กไวร์เผยว่า พวกเพื่อนๆกำลังทำงานหนักมากและมันมีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วพวกเราต้องการประสบความสำเร็จนะเรากำลังทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อประสบความสำเร็จ บางครั้งเราก็ทราบดีว่าในช่วงหลังมันไม่ดีพอและเราไม่ได้ให้อะไรกับแฟนๆมากเท่าไหร่ ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันเกือบจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะและหวังว่าการเริ่มต้นครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ แม็กไวก็เปิดใจประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของแมนยูในซีซั่นใหม่เนี่ย น่าจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็น่าจะ มีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม นะน่าจะเปิดหัวได้สวยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวอาร์เซนอลให้คำตอบนัดเปิดสนาม ใครจะสวยไม่สวยเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับใครจะมาดีกว่ากันเดี๋ยวรู้เรื่องอ่า วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับใส่กันแบบบือๆแน่นอนไม่ต้องกลัวคู่นี้ครับ ใส่กันแบบยกซด ต้องบอกงี้ว่าใส่กันแบบยกซดนะครับ ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากพี่น้องที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าๆนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องนะครับ